กับพี่หน่อย
อยู่บ้านเพิ่นเว้าดีดีเด้มาพี่เพิ่นบ่เว้า
ของ เครื่องบินของพี่ดูใหญ่ไหมน้องน้ำเหนือ
เออใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหมคุยกับพี่หน่อยเร็ว
ดูใหญ่ไหม
ๆใหญ่ไหมลูก ดังๆหน่อย
ใหญ่
เออเสียงดังๆหน่อย
เสียงดังแบบนี้ใหญ่
อืมน้องพูดดังๆหน่อย ได้ยินไหมครับอยู่บ้านเป็นเสียงดังๆนี่มาพี่บ่มีเสียง นี่อยู่บ้านเสียงดังได้ยินฮอดพี่มาพี่บ่ยินเสียงเลย
ถ้าเด็กมันเงียบกิ๊บเลย
อืมไอ้ถามก็บ่บอกน้ำไอ้อยู่บ้านเพิ่นจี๊ดกราดว่าซั่นได้ยินฮอดพี่หืม
ไป
หืม
ของดูใหญ่ไหมเห็นไหมมีทั้งปืนมีทั้งแก๊ส
อืมใหญ่ไหมตอบพี่หน่อยเร็ว
มีทั้งพลังงานไฟฟ้า
ๆอืม
มีทั้งปืน
อืม
หัวหาง
อืม
หัวปีกเครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์
มีเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหม
เห็นไหม
อืม
คอคอคอขอบหัวหัวหัวปืนมามาเอาไป
อย่าไปแย่งน้องอย่าไปแย่งน้องพี่แม่อันมีอีกลูกพี่ยศแม่เอาให้ไหมบ้างลูกมั้ง
มา